ดีใจซันนี่ได้ buff นะฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ กลับมาพบกันในวันนี้นะครับ อยู่กันใน Texas Chainsaw หรือว่าสิงหาสับครับ กลับมาในวันนี้นะครับ patch ล่าสุดที่เขาเพิ่งจะอัพไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อยากจะบอกว่าพี่ซันนี่ของเราได้ buff ฮะ แต่ว่าจะเป็น buff อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อย่างที่รู้กันอยู่นะฮะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้นะครับ ความสามารถของซันนี่นั่นคือการระบุตำแหน่งนะครับ ใช้สัญชาตญาณของตัวเอง ระบุตำแหน่งของเพื่อนแล้วก็ฆาตกรครับ ฆาตกรระบุตำแหน่งด้วยสีเหลือง ส่วนเพื่อนจะระบุตำแหน่งด้วยสีฟ้านะฮะ เพราะฉะนั้นเวลากดใช้ความสามารถถ้าเห็นสีเหลืองตรงจุดไหน แสดงว่ามีฆาตกรอยู่ตรงนั้น และถ้าเป็นสีฟ้าตรงจุดไหน แสดงว่าเพื่อนของเราอยู่ตรงนั้นนะครับ และนี่ก็คือความสามารถของ Sonny นะฮะ แต่ว่าได้ buff อะไรเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ จุดที่ซันนี่ได้ buff มานั้นก็คือระยะนั่นเองครับ ต้องบอกว่า patch เก่านะฮะ เวลากดใช้ความสามารถนี้ เราจะระบุตำแหน่งแต่ระบุใกล้ๆนะครับ ไม่ไกลนั่นเอง มา patch ล่าสุดนะครับเขาเขียนไว้ว่าแก้ความสามารถให้ความสามารถของ Sonny เนี่ยสามารถที่จะทะลุนะครับ ทะลุกำแพงออกไปได้นะครับ นั่นก็แสดงว่ามันจะไกลขึ้นนั่นเองทำให้เรารู้ตำแหน่งของฆาตกรได้ไกลขึ้น เพื่อนได้ไกลขึ้นทำให้เราเพิ่มโอกาสหนีและทิศทางที่จะไปได้ง่ายขึ้นครับ และนี่คือ patch ใหม่ที่ซันนี่ได้ buff ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับ ไม่เป็นการเสียเวลารีบไปเล่นกันดูนะฮะ จะได้รู้ว่า buff แล้วมันจะเก่งขึ้นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่รู้กันอยู่เริ่มเกมมาเพลงในหัวใจนะฮะ ดิ้นได้ดิ้นเลยนะจ๊ะ patch นี้ดูเหมือนว่าสาย stealth นะครับ จะถูก nerf นะฮะ เวลากดดิ้นเสียงจะดังขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ใครที่เล่นสาย stealth นะ ตอนนี้เขาโดน nerf แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหา item กันเลยดีกว่านะ ปิดไฟก่อน อ้าวแดนนี่ โอ้โห เพื่อนรู้หน้าที่มากเลยนะ เพื่อนปิดไฟเลย อุ๊ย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 ขอค้นกระดูกครับ ขอค้นเอ้ย เดี๋ยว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 ห้องแดงอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ย มาถึงจะตุ๋ยเลยไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยว โอ้โห แดนนี่ เพื่อนทิ้งฉันไปแล้ว เข้ารู โอ้ยตายแล้ว โอ้ย โดนไปแล้ว ทันไหม โอ้ยเจอรูเจอรูหนีก่อนหนีก่อน อุ้ย โอเคโอเค แอบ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 คุณปู่ร้องคุณปู่ร้อง อุ้ยนึกว่าจะตาย เสียวมาก เดี๋ยวนะ มาถึงจะลองนะครับ จะลองว่าได้ buff อะไรมาถึงตายเลยไม่ได้นะ จะเร็วไปนะ ตกลงโดน buff หรือโดน nerf กับเนี่ย โดน nerf โอเคป่ะ โอ้ยผมต้องหายาก่อนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเอห้องนี้มันน่าจะมีขวดยาอยู่นะ หลังโต๊ะ มันจะมีขวดยาอยู่หนึ่งขวดปะห้องเนี้ย แถวเนี้ยอ่าเจอแล้วนะครับ อาศัยจำแมปเอานะเพื่อนๆ มันจะมีขวดยาขวดหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงประตูอีกหนึ่งขวด ผมใช้ขวดเดียวพอนะ อีกขวดหนึ่งให้เพื่อนไปใช้ หาของก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไขขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะ ไม่อยู่แล้วนะครับข้างล่าง โอเค ความสามารถของเรา cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะคลิกขวานะครับ ดูได้เลยนะฮะว่าความสามารถของเราเนี่ยจะได้ buff ขนาดไหนนี่นะครับ เห็นหมดเลยนะครับ อ่าฆาตกรอยู่ข้างบนตรงนี้คนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเราเลี่ยงที่จะไม่ไปนะครับ ไปอีกทางแทนได้นะฮะ สีฟ้าเมื่อกี้ก็คือเพื่อนของเรานั่นเองนะฮะ นี่โหฆาตกรอยู่ข้างบนนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ การขึ้นไปบนนี้อันตรายนะครับ แต่ไม่เป็นไรสะเดาะไว้ก่อนก็ได้ สะเดาะไปก่อนนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นนะครับ ดุกดิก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 นะฮะ สะเดาะไปนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าความสามารถตอนนี้นะครับ ดีขึ้นจริงๆนะฮะ สามารถที่จะเห็นได้ไกลขึ้นเลยนะเพื่อนๆ พอที่ทำให้เราเดาได้เลยนะครับ ว่าเราควรไปทางไหนนะครับ ผมไม่ไปนะ เพราะเมื่อกี้ผมเห็นออร่านะครับ ตำแหน่งฆาตกรอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราขอเช็คอีกทีหนึ่ง เอากระดูกก่อน เราจะต้องคอยเช็คเรื่อยๆนะ ด้วยความสามารถ หั่นทิ้งครับ โอเค อ่า เอายาใส่ยาอีกสักให้มันเลือดเต็มดีกว่าเนอะ โอเคครับ ขอเลือดเต็มนะฮะ มา พร้อมลุยแล้วครับเพื่อนๆ กลับมามีชีวิตได้อีกครั้งนะ <laughs> หลังจากเมื่อกี้เกือบตายตั้งแต่ต้นเกมนะ โอเค เดี๋ยวเราลองเช็คดูก่อน มีใครอะไรอยู่ไหนบ้างไหมเนี่ย เอ้า นี่นะฮะ เพื่อนเราอยู่นี่นะ ลงมาทำไม เดี๋ยวก่อน อ่า ข้างบนไม่มีฆาตกรนะ โอเค เพื่อนเราอีกคนอยู่นี่นะครับ นี่นะ ฆาตกร โอ้ยอยู่ตรงนั้นสองคน อยู่ตรงนั้นสองคน โอ้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อน โอเค ไม่ไม่ไม่ตามมานะครับ น่าจะอยู่ฟากนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราหลบไปก่อนนะครับ อุ้ยอุ้ยอยู่ฟากนี้ อยู่ฟากนี้ นี่นะความสามารถแดนนี่นะครับ ไกลขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ โอเค สรุปแล้วขึ้น ขึ้นทางนี้กับเพื่อนๆดีกว่า ตอนแรกว่าจะเลี่ยงไปอีกทางนะครับ ไม่กระจุกกันเกินไปนะ โอเค เพื่อนเราสองคนออกทางขวานะครับ นี่นะครับ ออร่าสีฟ้านะ แสดงว่าเพื่อนเราออกทางด้านขวานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปทางตรงกลางดู อุ้ยนี่ไง โอเคครับ ฆาตกรอยู่ตรงกลางหนึ่งคนนะครับ ผมจะแยกไปกับเพื่อนนะครับ กระจายความเสี่ยง <laughs> โอเค เดี๋ยวลองกดใช้ความสามารถดูอีกทีนึง อยู่ไหนกัน โอ้โห อยู่ตรงนี้นะ <laughs> เอ้า สวัสดี <laughs> ว่าไงจ๊ะ <laughs> ไม่ไปไหนดังนั้นนะ <laughs> งงงงงง <laughs> จ้องตากันนะ ไม่ใช่ประกาศนะ ไปเดี๋ยว หนีก่อนนะครับ ย้อนกลับไปทางเดิมก่อนนะ โอเค เอาอุ้ยตรงนี้พังแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวผมลงข้างล่างนี่ก็ได้ เดี๋ยวขอลงไปตั้งหลักก่อนนะเพื่อนๆนะ เอ่อเพื่อนเราออกทางขวาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมอยากจะออกทางซ้ายนะ แยกกันออกนะครับ ประตูเปิดแสดงว่ามีคนลงมาปะมีใครเปิดประตูอ่ะ ขอเช็คอ่าสีเหลืองขึ้นนะครับฆาตกรนะครับ มีฆาตกรอยู่ข้างล่างหนึ่งคนนะ อ่า เดี๋ยวผมย้อนกลับก่อน ไม่ไปทางนั้นนะครับ เพราะเรารู้ตำแหน่งแล้ว อ่า เอาไงดีอะกลับขึ้นไปทางเดิม <laughs> วนไปวนมา คือเหมือนพอเดินไปแล้วเห็นสีเหลืองอะเราก็จะไม่กล้าไปนะเพื่อนๆ เราก็จะแบบเฮ้ยมีคนดักเราอยู่นะฮะ เราก็ต้องไปอีกทางหนึ่งแทนนะครับ โอเค ผมจะคอยเช็คเรื่อยๆนะครับ ใช้ความสามารถของซอนนี่นะฮะ เขาชื่อซอนนี่หรือซันนี่ซันนี่ซันนี่ โอเค เห็นหมดเลยนะครับ ตรงนั้นหนึ่งคนนะฮะ ตรงนั้นน่าจะเป็นคุณปู่นะ ไปแทงคุณปู่ดีไหมตรงนี้น่าจะเป็นคุณปู่ คุณปู่เราก็เห็นเป็นหนึ่งในฆาตกรด้วยนะครับ เขาจะระบุตำแหน่งเหมือนกันนะฮะ ความสามารถของซันนี่นะ ผมเรียกเขาซันนี่แล้วกันเนาะ <laughs> ใครเรียกถูกบอกด้วยนะครับ ซอนนี่หรือซันนี่ ซันนี่ โอเค คุณปู่อยู่นี่นะครับ แทงคุณปู่ไปทีนึงก่อนนะฮะ เออหือนี่นะครับ แล้วก็ไปแอบ <laughs> แอบตรงนี้ก็ได้ โอเค มีใครมาไหมนะครับ มีไหม มีไหมนะฮะ ไม่มีนะครับ เอ้ย มีมีมี เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ไม่ได้เช็ค ลืมกดเช็ค ลืมกดเช็ค โอเค โอเค ไปแล้ว โอเคครับ ออกทางด้านหลังดีกว่านะฮะ เขาปิดประตูเราแล้วนะ ออกด้านนี้นะครับ ออกได้อีกทางหนึ่งไม่เป็นไร โอเค แล้วเดี๋ยวผมลอดช่องนี้เอาไว้ดีกว่า เปิดให้หมดนะครับ จะได้หนีง่ายๆนะ ตามมาไหม ไม่ตามนะ เช็คก่อน อุ้ยไม่มีใครตามมาเลย โอเค สีฟ้านะครับ แสดงว่ามีเพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะครับ สีฟ้านะครับ เพื่อนเราอาจจะพยายามมาสะเดาะประตูนี้หรือเปล่า แสดงว่าไม่มีไขควงนะ โอเค เรามีหนึ่งอันนะครับเฮ้ย แต่โดนพ่อบ้านล็อกไว้นะ อ่า ไม่เป็นไร สะเดาะไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะ ก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แล้วกันเนาะ สะเดาะไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาไขควงเพิ่มนะครับ ผมมีอันเดียวไง และผมไม่ได้เล่นคอนนี่นะฮะ โอเค ค่อยๆสะเดาะไปนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาไขควงเพิ่มกันนะ อ่าเพื่อนเราแอบอยู่ตรงนั้น <laughs> นี่นะครับ เห็นหมดเลยนะครับ ว่าใครอยู่ตรงไหนนะ ความสามารถดีจริงๆ แถวนี้ปลอดฆาตกรนะครับ นี่นะ หลังจากบัฟมาก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆนะ มันทำให้เรารู้เลยนะครับ ว่าเราควรจะไปทางไหนนะครับ โอเค ทางนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ไปเอาไขควงเพิ่ม อุ้ย ตรงนี้เอาไขควงไม่ได้เหรอ เป็นแค่พ็อปเหรอ เอาไม่ได้นะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นแค่พ็อปนะ อ่า โอเค เดี๋ยวอ้อมก่อน อ่า มันน่าจะมีไขควงอยู่ตรงชั้นสองนะครับ เราจะต้องออกไปชั้นสองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้นสอง เพื่อที่จะไปเอาไขควงนะ ที่ใกล้ที่สุด ขี้เกียจลงไปข้างล่างนะฮะ มันจะอ้อมไป ขึ้นมาข้างบนดีกว่า โอเค ตรงนี้ต้องมีกล่องหนึ่งแหละฮะ โดยปกติแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องมีของนะ นี่นะครับ ไขควงนะฮะ ค้นครับ ระหว่างนี้ก็เพื่อนเราก็จู้กันอยู่นะ สนุกสนาน <laughs> โอเค ขออีกอันนึงแล้วแล้วกันนะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ขอให้ ขอให้เอาไปเยอะที่สุดนะ เท่าที่จะเอาไปได้ โอเค เช็คครับ ฆาตกรอยู่นู่นหนึ่ง อยู่นี่หนึ่งนะฮะ โอเค ทำการเช็คนะครับ ก่อนลงนะครับ เวลาลงเรามองไม่เห็นนะว่าใครดักเราอยู่นะ กด skill check ไปเลยครับ มีใครมาไหม มาไหม มีเสียงเลื่อย โอเค ไปทางนั้นแล้ว ออกซ้ายไปแล้วนะฮะ วิ่งทะลุออกซ้ายไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมลงได้ ปลอดภัยแน่นอนนะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าความสามารถที่ปรับมาใหม่ก็ดีเลยทีเดียวนะ เห็นไกลเลยทีเดียวนะ โอเค ไปกันเพื่อนปะ ขอเปิดทางหนีทีไล่ไว้ก่อนนะครับ เปิดทางหนีทีไล่ไว้ก่อนนะ อุ้ยอุ้ยเหมือนมีคนมา มีใครมาไหม ไม่มีนะฮะ อ๋อ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น น่าอยู่กับ อุ้ย <laughs> เผลอไปโดนบนจามนะ โอเค แอบก่อน อยู่กันสองคนเลยนะ น่าจะมาเติมเลือดนะครับ คนหนึ่งเป็นปู่นะ แล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะมาเติมเลือด เดี๋ยวผมไปไขไขควงตรงนี้ก่อน แล้วน่าจะออกได้นะครับ เพราะว่าเหมือนฆาตกรกระจุกกันอยู่ตรงนู้นนะเพื่อนๆ สบายเราเลยนะครับ เรารู้หมดเลยนะว่าใครอยู่ตรงไหนนะ โอเค ผมไขยาวๆไปเลยนะครับ ไขยาวๆไปเลยนะจ๊ะ จะเสร็จแล้วฮะ จะเสร็จแล้วฮะ ไขยาวๆไปครับ ไขยาวๆ โอเค เรียบร้อยนะ ออกทางนี้ได้แล้วนะครับ โอเค เอาไขควงเพิ่มอีกอันครับ อ่า สะเดาะประตูอันนึงนะครับ แล้วสะเดาะประตูบานสุดท้ายอีกอันนึงนะ สองอันพอดี เผื่อพ่อบ้านล็อกไว้ด้วยนะ รีบวิ่งครับ ไม่มีคนนะฮะ ผมเช็คแล้วเรียบร้อย ใช้ skill check เรียบร้อยนะครับ นี่นะ กด กดเช็คนะครับ ไม่มีคนเลยนะครับ โล่งเลยทีเดียวนะ ฆาตกรอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะ โอ้โห สบายเลยนะทีเนี้ย โอเคครับ ใจเย็นๆได้เลยนะครับ นี่เราสามารถรู้เลยนะฮะ ว่าเราควรจะแบบทำอะไรนะ นี่ผมคือสามารถสะเดาะได้ชิวๆเลยอะ คือพอเรารู้ไงว่าตำแหน่งของคนมันอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนนะ เรียบร้อย โอเค แล้วผมน่าจะไปสะเดาะอีกบานหนึ่งตรงนู้นนะครับ ก็ออกได้แล้วนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมเช็คล่าสุดก็คือไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยนะ เพื่อนเราแล้วก็ฆาตกรเนี่ย ดูดิ อยู่ฟากนู้นหมดเลยอ่ะ ผมกดคลิกเช็คอ่ะ เนี่ยไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะฮะ เราอยู่ฟากนี้คนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นออกสบายแน่นอนครับ ไขไปเลยครับเพื่อนๆชิวๆนะ ไม่ต้องรีบครับ ไม่มีใครมาแน่นอน โอเค เกือบแล้วครับ อีกล็อกเดียว อีกล็อกเดียวเท่านั้น โอเค เรียบร้อยครับ เปิดได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดับแบตกันครับ ดับแบตเตอรี่รถยนต์แล้วเราก็จะออกได้อย่างปลอดภัยนะ ต้องบอกเลยนะครับ ว่าเล่นง่ายขึ้นเลยทีเดียวนะครับ อ่ะจริงๆนี่พอปรับ patch ใหม่มาแบบนี้ผมรู้สึกว่าเหมาะกับมือใหม่เหมือนกันนะ เพราะว่าคนที่เล่นมือใหม่อาจจะจู๊กไม่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นอาศัยการหลบอย่างเดียวเลยเลยนะฮะ นี่ผมหลบทั้งเกมเลยนะครับเนี่ย ยกเว้นต้นเกมจะโดนไล่ <laughs> ยกเว้นต้นเกมจะโดนฟันไปทีนึงนะครับ นี่นะผมกดเช็คไม่มีฆาตกรเลยนะ เนี่ยฝั่งนู้นอยู่ดิ อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะ โอเคเราออกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องจบการรีวิวความสามารถที่โดน buff ใหม่ของซันนี่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็บอกด้วยนะฮะว่าง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมพอลองแล้วรู้สึกว่าง่ายขึ้นจริงๆนะครับ หลบไปหลบมานี่แทบไม่เจอฆาตกรเลยนะฮะ ยังไงก็ตามต้องฝากเพื่อนๆไปลองเล่นกันด้วยนะครับ ส่วนยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และถ้าเกิดมีทริคอะไรใหม่ๆครั้งหน้า เดี๋ยวรีบมานำเสนอแน่นอนครับ ส่วนยังไงวันนี้ สวัสดีครับ